ในยุคปัจจุบันนี้ใครๆก็พูดถึงธุรกิจออนไลน์ดิฉันอยากจะบอกว่าธุรกิจออนไลน์ใครๆก็ทำได้ แต่ถ้าจะทำธุรกิจที่เติบโตก้าวหน้าและมั่นคงนะคะที่สำคัญพื้นฐานก็คือผลิตภัณฑ์ค่ะถ้าเรามีสินค้าที่ดีมีคุณภาพเปิดตลาดได้ง่ายนั่นแหละค่ะถึงจะก้าวหน้าเติบโตนะคะและ พอลิน่าเน็ตเวิร์กของเรานะคะตอบโจทย์ทั้งหมดที่กล่าวมาค่ะเรามีผลิตภัณฑ์ในกลุ่มสุขภาพโสมเกาหลีตังกุยจับตาแปรงสีฟันคู่มีชื่อเสียงควบคู่กับคนไทยมากว่า หกสิบ ปีแล้วและเรายังมีผลิตภัณฑ์ในกลุ่มการเกษตรค่ะในชื่อโสมแดงนะคะโสมแดงเป็นอาหารพืชชีวภาพสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดต้นทุนช่วยเพิ่มพูนผลผลิตให้กับเกษตรกรใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะตรงนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าเราสามารถทำธุรกิจในทั้งในด้าน ออนไลน์และในด้านออฟไลน์นะคะตัวดิฉันเองทำเป็นอาชีพสามารถที่จะสร้างธุรกิจสร้างรายได้สามารถที่จะมีโอกาสพาทีมงานไปท่องเที่ยวต่างประเทศมาแล้วมากมายหลายๆทริปและอยากจะเชิญทุกท่านนะคะก้าวเข้าสู่ธุรกิจพอลิน่าร่วมกับเราค่ะถ้าสนใจนะคะท่านติดต่อมาได้เลยค่ะสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะตามที่อยู่ที่เห็นนี้เลยค่ะ พอลิน่าเน็ตเวิร์กโอกาสดีๆที่ทำได้เลยสำหรับทุกคนค่ะ